วันนี้เสือ เสฏกานต์แล้วก็น้องดรีมแฟนสาวนะคะที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในตอนนี้ก็ได้เดินทางไปออกรายการดัง พร้อมให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าว ต่อมานะคะก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนว่าสาเหตุที่มาในวันนี้เนี่ยเพราะว่าต้องการชี้แจงประเด็นที่โดนกล่าวหา พร้อมทั้งยืนยันเลยนะคะว่าครอบครัวคือสิ่งที่ตนเองรักมากไม่แพ้กันค่ะ
มาออกรายการเพื่อชี้แจงกับประเด็นที่ผมโดนกล่าวหาครับเรื่องขโมยนู่นเอาตังค์นู่นมานี่อะไรแบบนี้ครับซึ่งมันก็ไม่จริงเรื่องเงินไอ้ก้อน10 ล้านที่อยู่ในบัญชีประจำเนี่ยผมไม่ได้เคยแตะต้องอะไรเลยแล้วผมก็ยอมเซ็นอะไรหมดแล้วแต่ว่าวันนั้นน่ะคือผมไม่มี book bank เลยแล้วคือ book bank ไม่รู้หายไปไหนไม่ได้อยู่กับผมไม่ได้อยู่กับดรีมไม่ได้มีใครขโมยอะไรไปเลยผมก็ไม่รู้ว่าผมเซ็นอะไรยังไงตามที่ผมบอกไปครับมันก็เลยอาจจะเซ็นพลาดไปตอนนั้นอ่ะใจมันหนักใจมากด้วยครับผมไม่รู้ว่าเซ็น คิดอะไรไม่ออกจริงๆเลยครับตอนนั้นอ่ะเพราะว่ามันเป็น เหตุการณ์ที่รุนแรงมากแต่ผมไม่บอกนะว่าอะไรเกิดขึ้นยังไม่บอกเลยครับแล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็คือที่เขาบอกว่าเรื่องบิตคอยเรื่องคริปโตอะไรแบบนี้ครับอันนี้ผมก็พร้อมที่จะ transfer ไปทาง wallet ของเขาได้ตลอดเวลาเลยถ้าเขาทำมาหรือให้ใครทำมาก็ได้ผมก็พร้อมตลอดผมไม่แตะต้องไม่ทำอะไรเลยนี่ไปดูในประวัติได้เลยไปดูในเว็บได้เลยนี่คือแบบ พูดบริสุทธิ์เลยผมบอกเลยว่ามันไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยจริงๆมาสัมภาษณ์วันนี้ไม่ได้อยากจะโจมตีครอบครัวเลยไม่ได้คิดร้ายกับครอบครัวไม่ได้อยากจะให้ครอบครัวดูแย่อะไรเลยแต่ผมแค่อยากจะมาบอกว่าผมอะ อยากจะให้ครอบครัว อยู่ด้วยกันเข้าใจกันจริงๆให้มีความสุขจริงๆแต่ถ้าผมอยู่ต่อไปแบบนี้แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยให้ปัญหามันอยู่ที่ดรีมกับแม่สองคนอ่ะผมก็คิดว่ามันคงอยู่ยากผมไม่ได้มาเพื่อเข้าข้างดรีมเพื่อมาเลือกดรีมแทนแม่หรือว่าเลือกแม่แทนดรีมอะไรแบบนี้ผมอยากจะให้ทุกอย่างมันจบลงที่การที่เราได้อยู่กันเป็นครอบครัวอีกเหมือนเดิมผมก็ยืนยันว่าผมทำแบบนี้ไม่ได้เห็นว่าแฟนดีกว่าแม่หรือแฟนดีกว่าครอบครัวอะไรเลย
ส่วนเรื่องที่ต้องการให้คุณแม่อย่างคุณกานต์ วิภากรนั้นเข้าพบจิตแพทย์นะคะคุณเสือเนี่ยก็เผยว่ามันเป็นเรื่องปกติ ใครๆเนี่ยก็เข้าหาหมอประเภทนี้ได้ ส่วนเรื่องที่อยู่ตอนนี้ก็มีการย้ายไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ากังวลเรื่องของความปลอดภัย ส่วนทางด้านของสาวดรีมนะคะเธอก็ยืนยันว่าไม่เคยที่จะปรับเปลี่ยนความคิดของเสือแต่อย่างใดค่ะ
คนเราโตขึ้นมาแล้วนะพี่เนาะคนเรามันก็มีความคิดเป็นของตัวเองจะให้หนูไปชี้นำเสือหรือว่าชี้นำน้องกวางมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะแล้วยิ่งเขา อยู่กับพ่อแม่มาแล้วหนูเป็นใครหนูเป็นแค่คนนอกอะจะให้หนูไปบอกว่าเออแม่ของกวางไม่ดีแม่ของเสือไม่ดีไม่ต้องไปรักแม่มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วพ่อแม่ลูกมันก็ต้องผูกพันกันอยู่แล้วอะค่ะ
เรายืนยันว่าเราไม่เคยทำแบบ
ไม่เคยค่ะเขาไม่ได้เลือกข้างอันนี้อยากให้ทุกคนทราบเลยนะคะว่าเขาก็ไม่ได้เลือกเราแล้วเขาก็
เขาต้องเป็นคนกลาง
เขาเรียกว่ายังไงอะมัน
ยังให้ความสำคัญกับครอบครัวอยู่ครับ
ใช่อะค่ะ
ยังให้ความสำคัญกับครอบครัว
แล้วก็คุยกับเขาอะค่ะคุยกับพี่เสือ
ครับ
ก็ให้กำลังใจกันค่ะในส่วนที่ให้กำลังใจได้
และกลายเป็นประเด็นทางสังคมนะคะที่หลายคนต่างแสดงความคิดเห็นหลังจากที่พี่หนุ่ม กรรชัยได้สัมภาษณ์ในประเด็นดังของครอบครัวนะคะระหว่างเสือ เสฏกานต์และก็คุณกานต์ วิภากรที่มีปัญหาในเรื่องของบุคคลที่3นั่นก็คือน้องดรีมแฟนสาวของเสือค่ะ ซึ่งการมาออกรายการของดรีมและเสือนะคะทำให้หลายคนเนี่ยก็มองว่าพี่หนุ่มที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรนั้นกำลังเข้าข้างคุณกานต์จนพี่หนุ่มเองต้องออกมาไลฟ์สดชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวนะคะว่าไม่ได้ลำเอียงแต่อย่างใดแล้วก็อึดอัดใจมากในการสัมภาษณ์ประเด็นนี้ อีกทั้งพี่หนุ่มเนี่ยยังขอลาจากโลกทวิตเตอร์สักพักเลยล่ะค่ะ
จริงๆแล้ววันนี้พี่ไม่ได้อยากจะให้เสือเนี่ยขึ้นมาบนเวทีเลยเพราะว่าพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยปัญหามันเกิดแน่นอนนะครับเพราะว่า มันมีประเด็นที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวผมเองเนี่ยก็พยายามที่จะ ทำอะไรให้มันแบบซอฟท์ที่สุด แล้วก็พยายามประคับประคองที่สุดนะแต่ว่ามันเหมือนกับออกมาแล้วมันทำให้หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่า ผมอะ take side ไปอยู่ทางฝั่งของกานต์ แล้วก็เหมือนแบบไม่เชื่อดรีมหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะด้วยการที่เสือเองขึ้นมานั่งอ่ะ มันนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ แล้วคุณลองคิดดูสิว่าให้ผมไปนั่งสัมภาษณ์แล้วด่าแม่เขาให้ลูกเขาฟังอ่ะ คือ มันลำบากใจอ่ะผมก็ไม่รู้ทำยังไงอะเนาะก็เลยพยายามแบบทำให้มันซอฟต์ที่สุดผมเองเป็นคนคนหนึ่งที่ต่อสู้มาตลอดเวลาเพราะใน Twitter ตอนนี้ก็มีคนมาบอกว่าผมเองเนี่ยไม่เข้าใจบริบทของ ครอบครัวเหรอตอนนี้ที่มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่าพ่อแม่เองเนี่ยไม่ใช่เจ้าชีวิตของลูกผมพูดเรื่องนี้มาตลอด ไม่ว่าจะเป็นในข่าวในเรื่องอะไรผมบอกเลยว่าทุกวันนี้อย่าไปมองประเด็นผิดนะ ผมเองเลี้ยงลูกเนี่ยผมเองก็ค่อนข้างจะให้เกียรติลูกเหมือนกันลูกชายเข้ามานั่งอยู่ในรายการแล้วเหมือนให้ผมไปสนับสนุนในการด่าแม่เขาด่าครอบครัวเขา ให้ทางลูกชายเขาฟังอ่ะผมก็ลำบากใจผมทำรายการน่ะ ผมก็ต้องเอาอีกมุมนึงเนี่ย มาถามอีกมุมนึงแล้วก็พยายามไล่ว่าอ้าวมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรมันจริงหรือเปล่ามันเพราะอะไรคือเพื่ออีกฝั่งนึงเนี่ยเขาตอบมาให้มันชัด เท่านั้นเองแล้วอันไหนที่มันไกล่เกลี่ยได้ มันก็ควรจะไกล่เกลี่ยส่วน Twitter ตอนนี้อาจจะไม่ต้องร้องผมจะไม่เข้าไปดูเพราะผมรู้สึกผมอึดอัด ผมอึดอัดจริงๆผมเล่น Twitter มาเป็น10 ปีแต่วันนี้ผมรู้สึกว่า อะไรที่ผมสัมภาษณ์ไปไม่ถูกใจคุณ แล้วคุณก็มานั่งด่ามานั่งพูดอะไรเงี้ยซึ่งแบบ คุณต้องเข้าใจผมด้วยผมทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่เข้าใจแล้วก็ด่าอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบไม่เข้าใจอย่างเดียวผมเข้าใจคุณนะว่าคุณกำลังจะบอกผมว่าไม่ได้หรอกพ่อแม่ไม่ใช่เจ้าชีวิตผมก็เลี้ยงลูกแบบนั้นผมก็ไม่เคยเลี้ยงลูกว่าผมเป็นเจ้าชีวิตลูกผมเหมือนกันนะ นั่นแหละก็คืออยากฝากไปถึงด้วยแล้วกัน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ